โอเคแล้วครับผมก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved นะครับโอ้ก็ผมอีกแล้วนะครับ Sycose Chanel โอเคคุณผู้ชมก็ในวันนี้นะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมจะจับสัตว์นะครับคุณผู้ชมโอลินพันคุณผู้ชมเห็นสัตว์ตรงหน้าไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเวลมันเยอะมากนะครับคุณผู้ชมนะโอ้โหสี่ร้อยยี่สิบนะครับสีเขียวด้วยอ่าเดี๋ยวเราจะเคลียร์เพื่อนมันก่อนแล้วกันผมจะจับนะครับคุณผู้ชมนะมันเวลเยอะนะสัตว์พวกนี้มันจะชอบอยู่เป็นฝูงนั่นแหละแต่เราเอาแค่ตัวเดียวอ่ะโอเคนี่นะครับก็คือAllosaurusนะครับคุณผู้ชมโอ้โหตัวผู้ชายเนี่ยเป็นตัวผู้ซะด้วยอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการนอนนะครับเราจะยังไม่ save นะตอนนี้นะอ่ะแล้วก็ขึ้นมาได้ด้วยประเด็นโอเคครับโดนกัดไปเรียบร้อยถ้ามีเสียงรบกวนอะไรผมต้องขออภัยกันด้วยนะครับอืมนี่นะครับอยู่ข้างหน้านี้เองอ่ะลงก่อนวางเตียงนอนได้ไหมเอ่ยอ่ะดูเหมือนว่าตรงนี้จะวางได้นะโอเคดูเหมือนจะขึ้นมาไม่ได้ด้วยทำการนอนนะครับคุณผู้ชมนะโอเคแล้วก็เราจะทำการยิงเพื่อที่จะให้ค่าสลบมันลดนะครับอืมเดี๋ยวดูก่อนว่าค่าสลบประมาณเท่าไหร่อ่าสองหมื่นนะครับอยู่ระดับพอดีไม่สูงมากเราก็จับได้ชิวๆ easy baby มานี่ดิหนูจะไปไหนเอออย่าหนีดิวะไม่ใจนี่เหรอโอ้มืดมากครับคุณผู้ชมแทบจะมองไม่เห็นเลยโอ้ไม่โดนอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องตามลงไปนะครับอืมมานี่มานี่ไอ้หนูตอนนี้ผมมองไม่เห็นนะครับโอ้วางไฟก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหาจุดยิงนะครับโอ้ไก่ก็ขันซะเหลือเกินไปไหนละทีนี้มายิงเลยก็นะครับผมคิดว่าน่าจะประมาณอ่าสักยี่สิบลูกก็น่าจะร่วงนะดูมันดีมันทำอะไรของมันวะนั่นโอ้เล่นสไลเดอร์เหรอหนูมานี่มานี่เราเสือเอ้ยมาดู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  โอ้ยเราโดนกัดเราโดนกัด คุณดู ขึ้นไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมคุณผู้ชม เราต้องไปขี่นกก่อน เอ่อเอาเป็น passive ไปก่อน follow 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 มา โอ้ยุ่งไม่เข้าเรื่องแล้วเรา ผมลืมไปว่าผมเปิด อ่า attack ไว้นะครับคุณผู้ชมนะมันจะช่วยโจมตีนะครับ มานี่ ทีนี้ เราห้ามตกนะ อ่ะ โอ้มันก็ อะไรของมันวะเนี่ย stop ก่อน stop โอเค ขึ้นมา ไม่โดนได้ไงวะเนี่ย โอ้ไก่ทำไมขันจังเลยวะ เออ มามายิงมันโดนหน่อยดิวะ โอ้ไม่โดนสักลูกเลยครับคุณผู้ชม อะไรกันวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหไม่โดนเลย เออโดนแล้ว มาดิ ห้ามหนีนะห้ามหนีนะ โอเคโดนแหละ หมื่นกว่าแล้วนะครับคุณผู้ชมนะ ไม่รู้ว่าจะจับได้หรือเปล่ามันก็เดินหนีทีเดียวคุณผู้ชม โอ้ อ่ะ นี่แหละครับ จริงโดนละเริ่มโดนละ เดี๋ยวสักพักก็น่าจะหนีละคุณผู้ชมผมคิดว่า เฮ้ย เฮ้ย อย่าหนี อย่าหนี ตามยากแล้วทีนี้ อย่าอย่าหนีอย่าหนีผู้ชมตามตามตาม อย่าปล่อยอย่าปล่อย เดี๋ยวตอนนี้ก็คือมันจะร่วงแล้วมันมันจะไม่กัดเราหรอก มันดีดนะคุณผู้ชมมันทำไมมันดีดจังวะ ร่วงอย่างวะน่าจะร่วงนะ โอเค จับไม่ยากจับไม่ยาก ร่วงแล้วใช่ไหม เฮ้ยร่วงจริงว่ะเอาดี ผมยิงแม่นจังวะ แรกๆไม่โดนหลังๆโดนละ น่าจะห้าร้อยพอดีแล้วเนี่ย เวลเอ้ยหกร้อยดิห้าร้อยทำไมวะ เรายิงซ้ำโดนซ้ำลูกหนึ่งไงคุณผู้ชมแล้วมันก็เลยแบบ อืม นั่นแหละ มันไปโดนซ้ำก็เลยแบบ ทำให้แบบ อ่าค่า taming อ่าเอฟเฟกอะไรเนี่ยมันลดนะครับคุณผู้ชมนะ โอ้ก็ดีนะเราได้เวลเยอะขนาดนี้นะเดี๋ยวเราไปลองให้ดูแล้วกันอืม ก็ถือว่าเวลอยู่ประมาณห้าร้อย อ่า ห้าร้อยเก้าสิบแปดนะครับอืม ก็ถือว่าเยอะอยู่ดีนั่นแหละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราผิดพลาดเราก็ช่างมันนะครับคุณผู้ชมนะก็ รอบต่อไปก็จับอย่าให้พลาดแล้วกัน อ่ะ โอเค ตื่นมาเรียบร้อยนะครับ ลูก Allosaurus ของผมนะครับ อืม ก็ตื่นมาเรียบร้อย อ่า ไป stop ไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับคุณผู้ชม อันเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่าอันมันอยู่เวลไหนนะ ผมก็จำไม่ได้นะครับ อันโล A L L O อ่ะ เวลหกสิบเจ็ดนะครับ ทำใน smithy นะครับคุณผู้ชมนะ โอเค เจอกันที่บ้านแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวเราทำการ อ่า กดอันนี้ไปนะครับ อืม แล้วก็ทำการ request นะครับ จะไปกด unclaim แล้วกันนะครับ ได้จับใหม่ก็สวยเอานะคุณผู้ชม เออ เดี๋ยวรีบกลับบ้านนะครับคุณผู้ชมนะ ก็ไปทำอะไรมาเสร็จ อ่ะ ก็จะได้ไปรีวิวให้ดู ผมก็ตัวต่อไปว่าอยากจะเป็นดาวดีโครัสนะครับคุณผู้ชมนะ ผมจะไปแบบทำกำแพงขนาดใหญ่นะ ที่มันใช้หินจำนวนมากนะครับคุณผู้ชมนะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอ save manual ก่อน อ่า manual save นะครับ save ไป เดี๋ยวมันเผื่อมันเด้ง เออ ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้นะครับ อากาศร้อนแล้วมันเด้งบ่อย โอ้ นกหลายตัวมาก โอเค อ่ะ ก็โอเคนะ ตอนนี้จะถึงบ้านละ เฮ้ย จะเอาเหรอเรา ฮะ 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 ตายคู่ไปดิ เรื่องน้อยนะเราอะ มาดิ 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 เอ้ย โอ้โห โดนทีแรกผม เฮ้ย โดนอันโลกัดเอา เอากันอันโลมาถึงบ้านแล้วเหรอ โอ้ อะไรวะลูก ทำไมถึงไปกับพ่อวะ อะไรวะเนี่ย โอ้ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าอานาโลนี่มันใช้อะไรครับบ้างนะครับ อ่า นี่นะครับ อานาโลก็จะใช้เป็นเหล็กไฟเบอร์ แล้วก็หนังนะครับ อ่า ของมันก็หายง่ายนะครับ อ่ะ ก็ใช้เวลาคราฟนานนิดนึง ประมาณกี่วิผมก็จะไม่ได้ ผมลืมดูเมื่อกี้ อ่ะ ก็ได้มาอ่านมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมจะย้อมสีให้เป็นสีนี้แล้วกัน นี่เท่ๆไปเลย คนละสี ให้มันไม่เข้ากับสีลูกผม โอ้โห โคตรไทยครับคุณผู้ชม อ่ะ ก็ทีนี้นะครับ อโลเป็นตัวที่โคตรผิวนะ บอกเลยมันผิว อ่ะ เห็นไหม โคตรเท่คุณผู้ชม ไดโนเสาร์ตัวนี้เป็นตัวที่ผิวนะครับ อ่า มันจะช่วยฟาร์มเนื้อฟาร์มหนังได้ดีนะครับคุณผู้ชมนะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็ ลองเล่นดู ตัวไม่ใหญ่มาก ขนาดพอดี ถ้าเป็นในแบบ อ่า อาร์ค พี ซี นะครับ ก็สามารถลง ลงดันได้นะครับ อืม เอ้ย ลง ลงบอส ลงบอส ลงดันนั้นมันไม่ใช่นะครับ ลงดันมันต้องเล่นใน Ark Mobile นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองฟาร์มหนังดู อ่ะ ไหวหมดแต่บอกเลย โอ้ ฟาร์ม ฟาร์ม โอ้ คุณผู้ชม มันได้เนื้อน่องเยอะมาก โอ้ โอเค มาดิ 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 เจ้าเหรอวะ คิดว่าเก่าก็มาเลย โอเค เวล up นะครับ up ไปที่ damage เลย เพราะว่าผม ไม่ได้สนอะไรอยู่แล้ว ผมสนที่ damage อย่างเดียวตอนนี้ โอ้โห เสียงคำราม ไพเราะมาก ไพเราะสนอหู เฮ้ย หมีเวลอะไรวะ เออ ฮัลโหลลูก เคลียร์ดิ เออ อีกตัวหนึ่งหมีก็น่าจับนะ คุณผู้ชมนะ เป็นสัตว์ที่ค่อนข้างน่าจับตัวหนึ่งเลย ก็มัน มันก็ถามว่ายังไงนะ มัน มันดีอ่ะ มันครบเครื่องเหมือนกันอ่ะ มันคล้ายๆแบบ เขาเรียกว่า อ่า คล้ายๆ ลูซิโนเนาะ เล็บยาวอ่ะ นั่นแหละ คล้ายๆกันเลย โอเค เดี๋ยวผมลงไปกินน้ำก่อนนะครับ นี่วิธีการลงไปกินน้ำของผมนะครับ โอเคลูก เราเดินทางไปฟาร์มเลเวลต่อกัน เดินเร็วมากคุณผู้ชม ผมชอบ อืม คือตัวนี้ผมไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้มันไปเจอนะ แต่ผมบินไปเจอพอดีผมก็เลยทำคลิปต่อเลย ผมก็ลองเล่นๆดูกดเข้าเกมมา เดี๋ยวกด manual save อีกก่อน อ่า manual save ไว้ ตัวนี้เวลอะไรวะ สองร้อยสิบ ไม่เป็นไร เราเจอเวลเยอะละ เราเจอเวลเยอะหลายตัวแล้ว อ่ะ โอเค มาดิ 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 จะเอาเหรอเรา ใครจะเอาก็มาเลย พี่ไว้หมดครับ อ๋อเหรอ มานี่ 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 อย่าไปรังแกเขา อย่าไปรังแกเขา มา มาเลย มาเลย วัยรุ่น วัยรุ่น วัยรุ่นเลดฟูดนะครับคุณผู้ชมนะ อ่ะ เลเวลก็ค่อนข้าง มาละ ตอนนี้เวลหกร้อยแล้ว อืม สมกับที่เราจับเวลสี่ร้อยมาหน่อย เออ มาดิ มาดิ ขาโน่เหรอ ถ้าบวกกับบอนโต้อะไรก็น่าไหวอยู่นะ ไหวอยู่แล้วแหละ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อกดนั่ง แมนนวลอีกครับ กลัวเด้งครับผม ทีนี้ก็กลัวเด้งไงครับ เออ มันหลาบจำแล้วไงเรา ไป ทีนี้ก็ไปบวกอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน ป่าเรดวูดมันสวยนะ ต้นไม้มันขุดไม่ได้ด้วย มันเป็นป่าที่สวยงามนะครับ โอเค ผมขอบวกอีกสักนิดนึงแล้วกัน โอเค มาดิ ผมกดตีธรรมดาโชว์เลย สู้ได้ สู้ได้อยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมนะ อ่ะ เห็นไหม เห็นไหม damage ผมแรง โอ้ฟาร์มเนื้อน่องได้โคตรเยอะ เป็นสัตว์ที่แบบ ดูดีอ่ะ มาดิ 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 ไอ้หนู มาดิ ไอ้หนู มาดิ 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 โอ้ย โดนลุมแล้วคุณผู้ชมล่าสุด โดนลุมแล้ว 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 เฮ้ย ไปไหนวะ มาดิ ยังไม่สุดเลยเหรอ ฮะ ฮะ อุ้ย เรื่องสี่ร้อยยี่ จับต่อก็ดีนะ แต่ว่าผมไม่เอาละ ขี้เกียจจับ เป็น เป็นตัวที่ยังไม่มีประโยชน์เท่าไหร่อ่ะ อืม อ่า ดาวดีโคลัสนะครับคุณผู้ชมนะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 อัพดูก่อน ดาวดีโคลัสก็ จะจับนะครับผม อุ้ย ฝนตก ฝนตก โอ้โห คำราม คำรามมันทำยังไงนะ เออ ช่างมันนะครับ โอเค เป็นว่าอะไรครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ก่อนนะครับ สำหรับ อ่า การจับ Allosaurus นะครับผู้ชมนะ ก็ไว้เจอกัน อี พี หน้าแล้วกัน อี พี นี้ผมมาเล่น ARK ให้ละ ก็เป็นการจับตัวนี้แหละผมชอบดี อ่ะ โอเค ก็ไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ บ๊ายบายครับ